بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับได้โปรดประสบกับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนที่รักทุกท่านครับเราเป็น ชาวสวรรค์ เรามาจากสวรรค์นะครับอันเนื่องจากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และภรรยาของท่านพระนางฮาวาอยู่บนสวรรค์ นะครับ เราก็เป็นลูกหลานนบีอาดัมก็ต้องอยู่บนสวรรค์ แต่ นะครับเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปเนื่องจากว่าท่านนบีอาดัมได้ทำผิดกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงถูกเนรเทศลงมานะครับ อยู่บนโลกนี้ และ เราเมื่อเราตายนะครับ เมื่อคนเราเนี่ยเวลาเกิดขึ้นมายังเด็กๆยังไม่ได้ทำความผิดอะไรตายก็ได้กลับสวรรค์แน่นอน แต่ถ้ามีอายุมากขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับแต่เราก็ไปทำผิด นะครับเมื่อเราตายโอกาสที่จะไปนรกก็มี แต่ถ้าเราทำดีนะครับโอกาสที่เราจะได้สวรรค์ก็มี เพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่า ฟัสอาลินญันนะห์เขาบอกว่ามันซะอะละอันญันนะห์ ซะลาซัน นะครับเมื่อใครก็ตามได้ กล่าวขอว่าให้ได้เข้าสวรรค์ยกตัวอย่างเช่นอัลลอฮุมมะอัดคินินญันนะห์ขอพระองค์ให้เราได้เข้าสวรรค์ด้วยเถิด กล่าวแบบนี้3ครั้ง นะครับแต่การกล่าวอย่างนี้ก็ภายใต้กรอบกติกา อย่างที่เราทราบกันอยู่ก็คือต้องมีหลัก ของการเป็นมุสลิม หลักของการเป็นมุสลิมก็มีกะลิมะชาฮาดะห์2กะลิมะชาฮาดะห์ไม่ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ ละหมาดนะครับบวชซะกาต ถ้าใครมีหลักอย่างนี้แล้วกล่าวอัลลอฮุมมะอัดคินฮิอัลลอฮุมมะอัดคินนีอันญันนะห์โปรดให้ฉันได้เข้าสวรรค์ได้เถิด3ครั้ง พอกล่าว3ครั้งท่านรอซูลบอกว่างี้ ก็ละตินญันนะตุนะครับสวรรค์ก็จะพูดว่า ไงอัลลอฮุมมะอัดคินฮุนญันนะห์ขอพระองค์ได้ให้ บ่าวคนนี้ได้เข้าสวรรค์ได้เถิด นะก็หมายความว่าเมื่อเราขอดุอาเราทำดีเรียบร้อยเราขอดุอาว่าให้ฉันเข้าสวรรค์ได้เถิด นะครับ สวรรค์ก็จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์เหมือนกันอัลลอฮุมมะอัดคินฮุนญันนะห์ โปรดให้บ่าวคนนี้ได้เข้าสวรรค์ได้เถิดเห็นไหมครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพโอกาสที่เราจะได้กลับสวรรค์นั้นก็มีด้วยการขอดุอา ขอดุอาอย่างเดียวไม่ได้ต้องปฏิบัติด้วยเพราะว่าชะรัตของขอดุอาเนี่ยมันมีอยู่นะครับ กฎที่อัลลอฮฺตะอาลาจะรับดุอาอย่างเนี้ยมันมีอยู่หนึ่งในนั้นก็คือเราจะต้องทำตัวเป็นบุคคลซึ่งที่ มุวะ หมายถึงว่าเตาฮีดนะครับก็คือกับอัลลอฮ์องเดียวไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ นะครับสองละหมาดให้ครบนะครับ แล้วก็ทำความดีไปนะฮะแล้วเราก็ขอดุอาขอให้เข้าสวรรค์ จริงๆแล้วการกระทำอย่างนี้การปฏิบัติอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้เยอะเลยมันไม่ได้มากถ้าจะเปรียบกับคุณค่าราคาความประเสริฐ แล้วก็โอกาสต่างๆที่มันมีในสวรรค์ มันเล็กน้อยไปด้วยซ้ำ นะดังเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าการที่เราได้เข้าสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราทำอิบาดะห์อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเราได้เข้าสวรรค์เนื่องจากความโปรดปรานของอัลลอฮ์เพราะไอ้ที่เราทำเนี่ยมันไปเทียบค่าอะไรก็ไม่ได้กับสวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ประการที่หนึ่งก็คือให้เราทำตัวอยู่ในหลักศาสนาอิสลาม ละเว้นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามแล้วก็ขอดุอาอัลลอฮุมมะอัดคินฮุนอัลลอฮุมมะอัดคินนินญันนะห์ ขอให้ฉันเข้าสวรรค์ด้วยเถิดแล้วสวรรค์ก็จะขอดุอาจากอัลลอฮ์เหมือนกันร่วมกันขอสองฝ่าย อัลลอฮุมมะอัดคินฮุนญันนะห์โปรดให้เขาได้เข้าสวรรค์ด้วยเถิดนะครับอย่าลืมขอดุอาให้พวกเราได้เข้าสวรรค์ให้กลับไปสู่สวรรค์กันวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์